สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดีตอนค่ำเนาะ เย็น กับข้าวเย็นนี้เนาะ กับข้าวเย็นนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะ น้องก็ทำอะไรไม่รู้ เขาผัดหรือมั้ง เขาทำผัดหมูละมั้ง ผมก็จะมาทำกับข้าวแบบบ้านๆเนาะ ข้าวแบบบ้านๆก็มีประมาณนี้แหละ นี่ กับข้าวแบบบ้านๆ ปลาตะเพียนสองตัว ตะข่ายพ่อก็ติดปลาสองตัวริมคลอง ก็เลยปลดมาตั้งแต่เช้า แช่ฟรีซไว้เนาะ ก็เลยเอามาทาเกลือเนาะ ทาเกลือย่าง แบบง่ายๆเลย ไม่ต้องถอดเกล็ดครับ เดี๋ยวเกลือมันไม่เข้าเนื้อ ต้องมีเกล็ด ชอบแบบนี้ ไม่ต้องแหวะท้อง ชำแหละไส้ขี้ ต้องกินทั้งขี้เพี้ยเลย <laughs> ขมๆลำๆ กินแต่เนื้อแหละ ปลามันอยู่ในเขตเมือง ก็ต้องกินเนื้อ <laughs> ย่าง ปิ้งย่าง แซ่บแบบบ้านๆ ปิ้งย่างปลาตะเพียน ช่วงนี้ไม่ได้ไปใส่มองดักตะข่ายเลย FC ทุกคน น้ำในบ่อนั้นอะ น้ำมันเต็มตลิ่งเลย น้ำมันเยอะ น้ำมันเข้าไง ในช่วงน้ำท่วม ในบ่อที่เราเคยไปใส่มองดักตะข่ายนั่นแหละ น้ำเต็มคูคันบ่อเลย น้ำเต็มตลิ่งเลย ก็เลยไม่ได้ไปดักตะข่ายเลยเนาะ นี่ ย่างแบบนี้นะครับ FC ทุกคน ปุ๊บ นี่เหล็กย่างเรา ปุ๊บ แบบนี้ ย่างไฟอ่อนๆครับ เดี๋ยวถ้าไฟมันลุกแล้วเราจะใส่ขี้เถ้าก่อน อย่าให้มันไหม้เนาะ ปลาพวกนี้มันมีมันอยู่แล้ว เราไม่ได้แหวะท้องไง มันอยู่ในท้อง ในหัว ในตัว โอ้ ถ้าจะปิ้งย่างหนูก็อันตรายเกินไปเนาะ ปิ้งย่างไม่ได้ ปิ้งย่างให้เห็นไม่ได้เนาะ ปิ้งย่างหนู อันตรายกับการคนถ่ายคลิป <laughs> รายได้น้อย มีเหลืองทุกทีเลย ปิ้งย่างหนู ผิดสำหรับเรา ขนาดเบลอแล้วยัง หรือว่าจะเป็นคำพูดแดดเดียวแดดเดียวอย่างเงี้ยเนาะ หนูนาตากแห้ง อาจจะเป็นอย่างนั้นละมั้ง ไม่เข้าใจ นะ ขออนุญาตปิ้งย่างครับ
พริกไทย พริกไทยป่น
คือบ่ใส่ขี้เถ้าแล้ว เวลาย่างปลาต้องใส่ขี้เถ้าก่อน ขี้เถ้าข้างล่าง อันนี้เป็นเศษถ่านครับ เศษถ่าน ถ้าถ่านเป็นก้อนมันจะลุกมากกว่านี้ แต่เราย่างแบบใจเย็นๆ ให้มันค่อยสุกอย่างเงี้ย ค่อยเหลือง นาที 1 นาทีกลับด้าน ต้องไฟอ่อนๆครับ FC ทุกคน ปิ้งย่างปลาตะเพียน แซ่บๆแบบบ้านๆ แบบลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะ ถ้ากินตามหัวไร่ปลายนาอาจจะดีเนาะ ชมบรรยากาศไปด้วย นี่มาทำกับข้าวกินกับข้าวเย็นนี้ แซ่บๆ ย่างปลาก็จะสุกแล้ว นี่ เกือบจะสุกแล้วครับ เดี๋ยวข้างนี้ มันสุกแหมๆแล้วเนาะ แห้งหน่อย พ่อเขาได้มาอีกสองตัวเนาะ อันนี้ปลาแต้มดำนะ อันนี้ปลาตะเพียนหางแดง ได้เพิ่มมาสองตัว ย่างให้เขา ย่างให้พ่อ ได้เพิ่มมาอีกสองตัว ใกล้จะสุกแล้ว ตัวนี้ใกล้จะสุกแล้ว ขยับกันเนาะ จะขยับยังไง ปลาทาเกลือ ไม่ติด ไม่ติดเหล็กย่างแล้วเนาะ นี่จะสุกอยู่ฝั่งนี้ ตัวที่ยังไม่สุกก็ไว้ฝั่งนี้ นี่พอดีเลย เขาเรียกว่าปลาทาเกลือ คนแบบบ้านๆอย่างเราก็ต้องกินทั้งเกล็ดเลย กินทั้งเกล็ดเลยครับ คนแบบบ้านๆอย่างเรา เกล็ดมันอ่อนอยู่แล้ว เป็นปลาเนื้ออ่อนเนาะ ปลาน้ำจืด ปลาน้ำกร่อย ไม่เข้าใจก็น้ำกร่อย น้ำกร่อย น้ำกร่อย น้ำจืดมันเหมือนกันไหม เดี๋ยวขออนุญาตปิ้งย่างกันครับ พ่อเขาได้มาเพิ่มสองตัว แต่เราได้มาสอง ก็ได้มาเป็นสี่ตัวครับ มันหมานแซ่บๆครับผม ครับ เดี๋ยวจะเอาสองตัวนี้ไปให้แม่กินก่อนเนาะ ส่วนนี้ของพ่อ อันนี้ให้แม่กิน สุกแล้ว แม่กับพ่อกินข้าวคนละเวลากัน อันนี้ปิ้งย่างให้พ่อก่อนเนาะ นี่สุกแล้ว สุกแล้วเนาะ โอ้ มันเยอะจัง อันนี้มันเยอะกว่านะ เนี่ยหางแดงเนี่ย ตะเพียนหางแดง มันเยอะกว่าตะเพียนหางขาว ตะเพียนหางขาวก็กินเก่งเหมือนกัน กินข้าวแล้วบ่ อิ่มแล้วบ่ คั่วหนูเมื่อเช้านั้นน่ะ นี่ โอ้ เต็มถ้วยเลย หมูทอด แล้วก็อะไรนะ คั่วหนู ครับ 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 นี่ปิ้งย่างปลาด้วยเนี่ย สองตัว ส่วนพ่อก็เหลือสองตัวเนาะ อันนี้คั่วหนู ถ้วยใส่ก้างอ่ะ ก็ประมาณนี้แหละครับ FC ทุกคน ให้แม่กินข้าว เดี๋ยวปิ้งย่างปลาให้พ่อเขาสองตัว เขาได้ปลามาสองตัวอีก เขาให้ย่างทิ้งไว้เนาะ ก็เลยย่างไว้ ย่างไว้ในถ้วยแล้วครับ ไม่ได้ย่างทิ้งไว้ ย่างไว้ในถ้วย เขาอยากกินเมื่อไหร่ก็กิน